สวัสดีครับ เมนูราดข้าวจานเด็ดวันนี้ผมตื่นเต้นมากๆเลยเพิ่งเคยทำเมนูนี้เป็นครั้งแรกนะครับกับเมนูหมูสับผัดซอสจิ้มแจ่วราดข้าวนะครับเพื่อนๆนี่ขั้นตอนแรกผมเอาน้ำมันใส่ลงไปนิดนึงนะในกระทะแล้วก็ใส่หมูบดลวกนะครับลงไปทำการผัดคลุกเคล้านะครับจากนั้นให้ใส่ซอสจิ้มแจ่วลงไปใส่ไปให้หมดซองเลยนะครับอันนี้ผมซื้อซอสจิ้มแจ่วมาจากห้างสีเขียวนะครับเป็นยี่ห้อนี้เลยนะครับนี่อร่อยมากๆเลยนะจากนั้นผมใส่ต้นหอมซอยลงไปครับใครชอบต้นหอมซอยเยอะๆเนี่ยสามารถใส่เยอะๆได้เลยนะแต่ว่าของผมเนี่ยมีอยู่เท่านี้นะครับเพราะว่ามันหมดนะครับและก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับเพื่อนๆเมนูนี้ทำครั้งแรกจะบอกว่าหลังจากที่ตักกินเข้าไปเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับไม่เคยทำมาก่อนเลยนะเมนูนี้อันนี้หมูของเราก็ใช้ได้เรียบร้อยนะครับนำมาตักราดบนข้าวไข่ดาวครับทุกคนนี่เลยผมทอดไข่ดาวแบบไข่แดงไม่สุกนะเป็นไข่ดาวลาวาไว้นำหมูผัดซอสจิ้มแจ่วเนี่ยมาตักราดไปบนไข่แบบนี้เลยโรยหน้าด้วยต้นหอมอีกเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆจะบอกว่าเด็ดมากๆใครที่ยังไม่เคยลองกินหรือยังไม่เคยลองทำลองไปทำดูนะครับรับรองว่าจะติดใจแน่นอนถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบแล้วลองทำตามดูทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปรับรองว่ามีเมนูจานเด็ดแบบง่ายๆมานำเสนออีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ